โอ้โห
ได้ไหม เป็นไง
ล้อวิ่งนำหน้า
เออล้อมันแซงเราอ่ะอ้าวพี่ฝน
เนี่ยมันไม่ได้
เฮ้ยมันไม่มีจุดกระโดด
อะไร เอาจริง
เฮ้ยมีจริงๆ
เอาจริงดิ
นี่ไง เฮ้ยมี game pass มีให้ save
เอาจริงไปแล้ว
And it went like this, say, oops, I got nine nine problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับพี่เอก
แล้วก็พี่ฝนเช่นเดิมค่ะสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ
อุ้ย
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Jeep Obby วู้ฮู้
จี๊ปออฟ โอ้ นี่เรามีรถให้เราขับด้วย
ใช่มีรถเป็นของตัวเองอ่ะอุ้ยพี่เอกพี่ฝนอยากได้สีชมพูอ่ะ
อ้าว เพื่อนกระโดดขึ้นไปแล้ว
โอ้ อยากได้สีชมพูอ่ะมีคันอื่นไหมอ่ะเฮ้ยได้แล้ว
พร้อมยัง พร้อมยังทุกคนแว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 
ได้แล้วได้แล้ว
นโอ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องขับรถไปเหรอ
เออ พี่เอกว่ามันน่าจะสนุกดีนะเฮ้ย
เฮ้ยมันน่ารักมาก
โอ้ย ทำไงอ่ะ พี่ฝน พี่เอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เอกตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันต้องโอ้ โอ้ my god ฮึบ
มาแล้ว มาแล้ว
ไปแล
นี้
ว่ วู้ฮู้
ดีนะ
โอ้โห
ได้ไหมผ่านไหม
ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
นี่ พี่เอกว่ามันต้องตั้งลำให้ตรงๆ
เออมันต้องตั้งลำอ่ะเดี๋ยวขอรถคันใหม่ก่อน
แล้วก็แล้วก็ไปเลยใช่ไหม
โอเค แล้วก็ไปเลยแล้วก็ไปเลยอ้าวรถหาย
ไปเลยใช่ไหม เฮ้ย เฮ
รถ้หายเฉยพี่ฝนขับรถให้มันดีๆด้วยดิโอ้โหขับรถทีไรเป็นแบบนี้ทุกทีโอ้สายสาย
ย นี่พี่เอกจะ พี่เอกจะไปเลยในทีเดียว พี่เอกจะไปเลยในทีเดียว
สายไม่
โอ้โห
ได้แล้ว
มัน จมล้อหลุด
เฮ้ยเบรกพี่ฝนได้แล้วไปแล้วโอ้โหข้างหน้าเป็นไรอ่ะข้างหน้าเป็นไรไม่รู้ว่าเดี๋ยวซูมซูมก่อน <laughs> มาแล้วโอ้ยโอ้ย
โอ้ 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 โดนถอยมา
โอ้โอ้ โอ้โอ้ my god โอ้ my god
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรออ้ารถมาแล้ว
เฮ้ยมันเป็นทางไอเนี่ย
กด X ทำไมอ่ะ กด X to flip
ฮึบอือหือโอเคขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบังคับล้อดีๆอ่ะพี่เอก
เขาบอกว่าให้สโลว์อ่ะ
ใช่ใช่ต้องค่อยๆไปนี่นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
พี่ฝนไปได้แล้วเหรอ
ได้แล้วไปแล้วพี่ฝนข้ามมาแล้ว นี่ดูดิโหอย่างเท่เลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ อย่างเท่มากเลยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะดูดิ
สุดยอดสุดยอด จี๊บจี๊บ จี๊บ
โหขับจี๊ปมาแล้วเบรกเร็ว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 ฝนคอย
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรข้างหน้า
ข้างหน้ามันเป็นสะพานข้างล่างเป็นลาวาขับมาดีๆ
กำลังไปอยู่ เดี๋ยว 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 เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน
มาแล้ว
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเอ้ย
มาแล้วโอ้โหโอ้โห
เอ้ย เอ้ย อุ้ย อุ้ย
เจอลูกระนาด
แล้วทำไมต้องมาวิ่งบนนี้ด้วย
เจอลูกระนาด
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
ใจเย็นนะครับ ใจเย็นใจเย็น
ฮึบ
ใจเย็นนะทุกคน
ฮึบ
ใจเย็น ไปแล้ว ไปแล้ว
เฮ้ยมันต้องขับ
มี save
ขับไปพร้อมอันเนี้ย
มี safe mode ไหม
มาแล้วมาแล้วโอ้
มี save ไหมมี
เฮ้ยได้ได้
save ไหม
เอ
มี save ไหม
อ
มี save ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ฮึบ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
เฮ้ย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 โอ้ยนิดเดียวเนี่ย
รอ รอรอ รอ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่พี่เอกพี่ฝนได้อยู่
รอชนชนอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้
ชน ชนก็ไม่ได้ด้วยชนก็ไม่ได้ด้วย
เอ้ ย
ไปดิ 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 พี่ฝน ไปไปเออ
โอ้ยรอด รอดโอ้ยรอดเฉยเลยอ่ะโหพี่เอกดูดิโหอย่างเท่เลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โห จะผ่านไหมเนี่ย
โหโหไปเออเฮ้ยเฮ้ย
ต้องลงไปตรงๆก่อน
ไปแล้ววู้ฮู้
นี้ก็ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบไป
รู้
ดีนะพี่เอกถอยหลังทัน
โห พี่เอกมันกลับมาเริ่มต้นใหม่เลยอะ
เอาเหรอ
ครึ่งทางแล้วพี่เอกครึ่งทางโอเคมาแล้วรอไม่นานรอไม่
มีน้องบอกว่า
รอไม่นาน
น้องบอกว่าเล่นเล่นใน iPad ยากมากตอนเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่ iPad กับโทรศัพท์เล่นยากมากด่านเนี้ย
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ฮึบมาแล้ว
ระวังชนระวังชน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตาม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 เบาๆ
ตามอย่างนี้ต้องตาม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ้ยอย่างนี้ต้องตามเฮ้ยเฮ้ย
โอ้พี่ฝนนี่จะรีบไปไหนเอาเอาเอา
ไปโอ้ ยโอ้ยเกือบไปนิดเดียวโอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ดูทำยึกยักยึกยักอีก
ฮึบ ฮึบนิดเดียวนิดเดียว
เอาเลย
ไปแล้วเฮ้
ค่อยๆลงค่อยๆลง
ย ค่อยๆลงนะค่อยๆลงนะ
ค่อยๆลงไปครึ่งหนึ่งแล้วค่อยพุ่ง
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
เตรียมเบรกไปด้วยนะ
ไปไป
เอาเลย
ไป
เบรกเบรกเบรก ไป save ทางขวาไป save ทางขวา เห็นพี่เอกยังเห็นพี่เอกยัง
เห็นเลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยว
อ้าวพี่เอกกระโดดออกไปพี่เอกตายเฉยเลย
โอเค โอเค save save ตีเขาเขาซองสองรถเขาซอง save แล้ว save แล้วแล้วไงต่อ
อ้าว save แล้วก็ไปกัน
ไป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 
อืมมานี่มานี่มานี่อืม
แล้วมันได้รถคันแดงมา
ก็ยังรถคันเดิมมาแหละ
เออ
เฮ้ยหล่นหล่นหล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออโอ้ยมันได้สีแดงเอ้ยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
มาดิมาเร็ว
กำลังไปเฮ้ยเฮ้ย
ยึกยักยึกยักอยู่นั่นแหละ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตั้งหลักก่อน
เฮ้ยขึ้นไม่ได้พี่ฝนต้องถอย
เออตั้งหลักก่อน ไปแล้ว
เฮ้ยกูปะ
ปื๊ดปื๊ดโอ้ยมันไม่ไปแลนแลนมันไม่พอไม่พอ
จมจม เรียกว่าเรา
ปื๊ดเอ้ยมันไม่พอ
เราคงจะต้องไอ้เนี่ยขึ้นแบบตรงๆทีเดียวอ่ะพี่เอกว่านะ
เฮ้ยมันไม่พอ เออมันไม่พอเดี๋ยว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 
พี่เอกไปขึ้นทางนี้ดีกว่า
เออเออเออเฮ้ยมันไม่ได้อ่ะ X ก็ไม่ได้อ่ะตอนนี้คือ X ตั้งลำก็ไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้แล้วอ่ะ
ไงมันอยู่ข้างล่างอะเหรอ
เออมันล้น โหเสียงดังวู้เลยอ่ะ
โอ้โหเสียง โหไม่รอดอ่ะ
โหมันยากมันยากเออมันต้องมีแบบกระโดดแหลมขึ้นไปว้าว
นี่ไง มีจุดกระโดดแน่เลย
นี่ไงมันไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้
อ้าวพี่ฝนเฮ้ยมันไม่มีจุดกระโดด
อะไร เอาจริง
ไม่มีจริงๆนี่ไงเฮ้ยมี
เอาจริงดิ
game pass มีให้ save
เอาจริงไปแล้ว โอเค
<laughs> อย่าไปบอกน้องๆค่ะนะ
เฮ้ยไม่บอกไม่บอกทางไหนเนี่ยทางไหนอ๋อทางนู้นเหรอเฮ้ยมันหล่นน่ะอ๋อมันต้องเข้าไปในอุโมงค์เหรอ นี่ไงมันได้เดี๋ยวพอขึ้นแบบถ้ามันไม่โดนถนนนะมันขึ้นได้เลยพี่เอก เนี่ยดูดิ
เออมันขึ้นได้เลยไง
เออถ้ามันไม่โดนถนนนะมันขึ้นได้
เออพี่เอกก็มาทางนั้นแหละ
ใช่
แล้วพี่เอกก็วิ่งมาตามนั้นแหละ
ใช่ใช่ใช่ถ้ามันไม่โดนถนนมันก็ไปได้เนี่ยเนี่ยโอเคอยู่ เลาะไปเลาะไปเลาะเลาะไปเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
งั้นเราเราไปทางขวามาเมื่อกี้เราไปทางซ้ายแล้วมัน
ได้อยู่เราก็ได้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเราเลาะไปอุ้ยตื่นเต้นนะพี่เอกไม่เคยแบบเล่นอะไรแบบบักบักแบบนี้มาก่อน
เฮ้ยล้อล้อรถพี่เอกหลุดอ่ะโอ้โห
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันไม่มีแรมเออมันไม่มีแรมจริงๆด้วยอะ รอเดี๋ยวนะกำลังไปเฮ้ยพี่ฝนเห็นแบบจุดสิ้นสุดข้างหน้าด้วยนะเส้นชัยอะ
เฮ้ยเฮ้ยไปได้อยู่นะเนี่ย พี่ฝนพี่เอกมีล้อแค่สองล้อแต่พี่เอกกำลังไป
จริงเหรอ โอ้สุดยอด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคนโอ้ย
เฮ้ยมันไปได้เฉยเลยอะดูดิ
ตกอ่ะ
เกมมันบั๊กจริงๆอะ
โหอยากกระโดดไปอ่ะ
มาแล้วมาแล้วเห็นเปล่า
มาดีมามาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่าไปบอกใครเขา อย่าไปบอกใครเขาโอ
ไปแล้ว
เคเดี๋ยวรอรถก่อนรอรถก่อน
โอ้โหรถพี่เอกไม่มีล้อเดี๋ยวยังวิ่งได้อีกเหรอเนี่ยโอ้โหโหดมากอ่ะ
ไป โอ้มันโดนเกี่ยวเหรอ
ใช่มันโดนเกียร์
ล้อแตกเหรอยางแตกเหรอ
ยางแตกเมื่อไหร่เดี๋ยวรถดูรถพี่เอกอีก
ปึ๊บ
โอ้ยหล่น
เฮ้ยยางนี่ไงโอ้นี่ไงเหมือนกันเลย
มันไปทางอื่นได้ไหม
ยางแตกเหมือนกันเลยโดนหนามเกี่ยว ปึ๊บโอเค อุ้ยมันต้อง
ยางหลุดอับลอยไปข้างหน้า
โหมันต้องลอดไอ้นี่ไปเหรอ ข้างล่างเป็นลาวาด้วย
วุ้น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 
รอบเดียวปื๊ดเลยนี่นี่ไปแล้ว
อย่าอย่าไปโดนโอ้โหเรียบร้อยหนึ่งข้าง
โห ทางลูกลังด้วยโอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
เฮ้ยทำไมโดนน่ะพี่เอกไม่เข้าใจอ่ะทำไมมันถึงแตกอ่ะ
โห ก็โดนแบบพวกหนามไง
โอ้แล้วพี่ฝนรอดไปได้ไงอ่ะ
โอ้ขึ้นไม่ได้อ่ะล้อไม่มีอ่ะขึ้นไม่ได้ ดูดิ ล้อไม่มีขึ้นไม่ได้พี่เอก
ทำไงดีอ่ะ
ตั้งลำใหม่ ปึ๊บนี่ดิฟ
เฮ้ย
ยากมาก อึ๊บอืมขึ้นมาแล้ว แล้วก็หมุนหมุน หมุนล้อหมุนหมุนหมุน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาพร้อมกับความแข็งแรง
หมุนไปไป
ของรถจี๊ป
ไปไปนี่นี่ ไปแล้วโอ้โหข้างหน้า
พี่แกแบบเลาะเลาะขอบขอบอ่ะเฮ้ย อ๋อมาแบบนี้ก็ได้
โหมันหนืดมันหนืด ไปแล้วโอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เย่เย่เย่ หุยข้างหน้าเป็นอะไรอะ
มาแล้วนะทุกคนมาแล้วนะทุกคน
เปียกข้างหน้ามันเป็นอะไรไม่รู้ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะพี่ฝน
ฮะ
อันนี้คืออะไร
ข้ามมาได้เลยไม่เป็นไรเมื่อกี้พี่ฝนข้ามมาแล้วเมื่อกี้หลบหลบเอา
วึบ วึบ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 
ว้า เออ ซ้ายสองขวาหนึ่งนะ
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้พี่เอกมีล้อแค่สามล้อแต่พี่เอกมาแล้ว ซ้ายสองขวาหนึ่งมา
แล้วก็ไม่บอกเรา
บอกแล้ว ซ้ายนี่นี่ ใครเป็นคนสร้างแบบเนี่ย
ล้อหายไปแล้วข้างนึง
ดึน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 มาแล้วมาแล้วโอ้ทุกคน เป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมากอึกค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 ักคัก
โอเค โอ้โอ้
โอ
สาย้ สายเป็นงูเลยตอนเนี้ย
พี่ฝนโอ้โหอะไรเนี่ย บ้าไปแล้วโอ้แมป
ปึ๊บโอเค นี่โอ้ดิฟได้ดิฟได้
โอ้พี่เอกทำอะไรไม่ได้แล้วต้องโดดลงจากรถอ่ะถ้ารถไม่สมประกอบมันไปต่อไม่ได้ใช่
ปึ้ง จริงเหรอเออเออ
ตอนนี้พี่เอกมาถึงสะพานไม้แล้วแต่พี่เอกไม่รู้ว่าจะไปต่อได้ไหมนะแต่บนสะพานไม้พี่เอกกระโดดได้นะ
โอ้ โอ้
แล้วก็จุด save อยู่ข้างหน้าแล้วพี่เอกจะข้ามตรงนี้ยังไงอ่ะ โหตรงนี้แบบ
ซ้ายนะซ้ายสองนะ
ตาย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกพี่ฝนกำลังไป โอเคซ้ายสอง
แน่นั่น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 
โอ้ยรถไม่สมประกอบเลยดูดิกระดึกกระดึกกระดึกอะแล้วก็ขวาใช่ไหม
ขวาหนึ่ง
อือหือยาก เพราะว่ารถมันไม่สมประกอบไงทุกคน
คือถ้ารถสมประกอบได้อะเราจะเราจะผ่านได้ทันที
เอ้ ยเฮือ โอ้
คือก็
นี่เราเล่นนานมากแล้วเนี่ย
ก็ไม่เคยเล่น Obby ที่แบบไม่เคยผ่าน stage ที่สามด้วยความ ความนานระดับนี้เลยนะโหสุดยอดมากเลยอ่ะหนักกว่า Tower of Hell อีกจะบอกให้ มัน control ตัวเองยากมากเลยอ่ะ
โอ้โห
ได้ไหม เป็นไง
ล้อวิ่งนำหน้า
เออล้อมันแซงเราอ่ะ เฮ้ยคราวนี้รอบนี้พี่เอกแบบมาครบ
โอ้
สมประกอบแล้วนี่
ล้อมันแซงพี่ฝนไปอ่ะดูดิ
ต้องเปลี่ยนคัน
เออต้องเปลี่ยนคันจริงอ่ะ
ถ้าล้อแซงแล้วคือจบแล้วทุกอย่าง
จบเลย ไม่เหลือเลยต้องไปเอารถคันเก่าคันใหม่
นี่นี่เลี้ยวเลี้ยวค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงมา
เซ็งเลยเอาแล้วไม่มีใครตามเรามาเลยเหรอ
น่าน่าจะไม่ผ่านด่านหนึ่งกันนะพี่เอกเห็นเลขหนึ่งกันหมดเลย ทำไงโอ้โหเกือบไปเกือบไป
โอ้ my god
โหออกตัวเร็วก็ไม่ได้เกือบไป อึ๊บอึ๊บพี่เอกมาข้ามลูกระนาดได้แล้ว ไอ้ระนาดเนี่ยไม่ใช่ปัญหา ไอ้บนระนาดเนี่ยดิ อืม โหพี่ฝน
ฮะ
สุดยอดอะตรงเนี้ย
เดี๋ยวพี่เอกเดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึง อุ้ยพี่ฝนข้ามมาได้แบบล้อสมบูรณ์มาก
ครั้งแรกแฮะ
ใช่ล้อแบบสมบูรณ์โอเค โอเค ได้อยู่จอร์จ
เฮ้ยมันไปต่อไม่ได้
เฮ้ยเราไปต่อได้แน่นอนเลยอ่ะคราวเนี้ย พี่ฝนอย่าหล่นกันแล้วกัน
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้โหตอนนี้พี่เอกเก่งมือมากเลย
โฟวิวมากตอนเนี้ยโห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 ข้างหน้า
เราจะผ่านได้สักกี่ด่านเนี่ย
เฮ้ยข้างหน้าเดี๋ยวนะ มันหนืดมันหนืดมันหนืดจอร์จ
ระวังระวังใจเย็น
มันหนืดมันหนืด
มองมองมองจอตัวเองนู่นดิมอง
โอเค สายสอง เฮ้ยโอ้โหมันสะบัดมันสะบัด
เฮ้ย เดี๋ยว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  X X ขึ้นมา X ขึ้นมา
มีที่ save ยัง
จะถึงแล้วนิดนึงนิดนึงโห ตายกันอย่างนี้ทำยังไงล่ะไปยังไงล่ะคราวนี้ วิ่งขึ้นมาทุกคน โหนี่แบบ
โค้งหักศอกมากเขาบอก
ไป อืมอืมขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาโอ้โหล้อมันติดอยู่อย่างเงี้ยนะ
โอ้พี่เอกพี่ฝนลุ้นมากเลยอะดูดิ โอ้ยผ่านแล้วตรงนี้โอ้ยสุดยอดลูกระนาดมีอะไรไหม
ไม่มีแต่ว่าเลยลูกระนาดไปนี่สุดยอดกว่า
ลูกระนาดลูกระนาด
พี่เอกหล่นแน่เลยอ่ะล้อไม่วิ่งอ่ะ
มา โอ้โห โอ้โห อันนี้สุดยอดจริง
อันนี้คือแบบสุดจริงดูรถพี่เอกอยู่ข้างหน้านะตกอยู่
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ย ข้างหน้าเป็นที่ save อ่ะพี่เอก
<laughs> ใช่แล้วถ้าเลยตรงนี้ไปไม่ได้ก็เราจะเอารถผ่านไปไม่ได้ไง มันต้องวิ่งกระโดดข้ามไปแค่นิดเดียวอ่ะ แล้วพี่เอกก็ตกลงไป
มันต้องแบบตรงๆอ่ะ จริงอ่ะ ดูดิ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้ หัวยังร้อน
โอเคโหพี่เอกมา ไปกันเถอะ โอเค เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบสามารถผ่านด่านไปได้นะแบบจะสุดยอดมากๆเลย และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนนะคะ แล้วก็พี่เอกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์
<sighs>
กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะ โอ้โห เป็น Obby ที่แบบหัวร้อน
มันเป็นอะไรที่หืมเครียดมากๆเลย
โอเค วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
ยากยากจริง ยากจริงแบบต้องใช้เวลาในการเล่นมาก
<laughs> โอ้